สวัสดีครับผม อยู่กับน้องกล้วยหอมนะครับ ตอนเช้านี้ คืนฝนตกนะครับ ตอนตีสี่กว่านะ ก็ได้อะไรถือมาครับได้ยินเสียงถือมาแล้ว เจ้ากล้วยหอมครับ เป็นไงจ๊ะ ไปนอนไหมลูก โอ้ถือต้นสับปะรดมาอ่า ให้อ้อยอ่ะเอาอ้อยให้น้องดูนะครับ อู้อู้อู้ปีนคอกมาหากันแล้ว อ่ะกินอ้อย กินอ้อยอ้อย ครับ ให้น้องกล้วยหอมกินอ้อยดูแน่ตกแล้ว เอ้า นี่นี่เอาอันใหม่ อืม กินไม่กินกล้วยก็กินอ้อยครับ หวานไหม ไม่คุยกันเลยครับไม่คุยกันเลย อันนี้เหลืออีกเหลืออีก คือน้องแอบมาเล่นในโรงนะครับฝนตกตอนตีสี่กว่าๆนี่ครับ ตกไม่แรงครับผมเมื่อวานมาแล้วเข้าเนาะ เอาอีกไหมเนี่ยอ้าว นอนนอนใต้ท้องแม่นะครับ พอดีมันมืดหน่อย โอ้โอ้อู้นั่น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 อ่า นี่ กินอ้อยหวานๆครับ กินอ้อยหวานๆจ้า เพิ่มพลังให้ตอนเช้านะครับ สองชิ้นแล้วครับสองคำแล้ว ได้อีกแล้วลูก อุ้ยนางแบบอะไรหันแต่ตูดมา อ่ะอ่ะเอาอีกเอาอีก เน่เน่เน่เดี๋ยวก็ขาติด ติดติด ติด ดูดูครับดูดูดูความสนดูครับ ติดแล้วครับติดแล้วขาติดแล้ว ออกได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมีร้องครับเดี๋ยวมีร้อง อันนี้อ้อยอ้อย เปียกครับล้างเปียกอยู่ครับ อ่ะ ให้ป้อนปะให้ป้อนปะ ให้ป้อนอ่ะอ่ะป้อนให้ป้อนให้ ป้อนให้อ้ำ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  โอ้เอาออกได้ครับขาหลังเอาออกได้ กินอ้อยหวานๆครับกินอ้อยหวานๆอ่ะนี่อีกนี่อีก หอม นี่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 อ้อยอ้อย นี่ หวานจ้า ได้ยินแต่เสียงกินนะครับ เอาอีกไหมนี่อ่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วกินเยอะๆกินเยอะๆ กินเยอะๆ กินเยอะๆเอ้า นั่นตก ตก อืม คำที่สี่ครับ ไม่ชอบกินกล้วยครับ อ๋อไม่อยากกินเพื่อน ฟังเสียงครับ น่าจะหวานครับน่าจะหวาน กินยังกินยังเอาอีกไหม เอาอีกไหม กินเล็กๆนะครับกินเล็กๆ อู้หวานหวานหวาน คันอยู่ครับคันอยู่ เป็นน้ำฝนเมื่อคืน อาหารเช้าครับอาหารเช้า อ่ะนี่อีกนี่อีก นี่อีก ครับขันขาหลังขาหลัง ไม่นอนเลยหรอก นอนเกลือขี้ดินเลย อ่ะ อ่ะกินอีกว่ะ โอ้กินเก่งครับกินเก่งกินอ้อยเก่งครับ ควานปอกปอกปอกอ้อยนะครับ เจอไก่ครับเจอไก่อ้าวอ้าว อย่า กินกล้วยหอมอย่า อ่ะเอาอีกกินเยอะๆเยอะๆกินเยอะๆจ้า เริ่มขายแล้วครับเริ่มขายแล้วกินเอาแต่น้ำอีกครับ เอาอีกครับเอาอีกนะ เอา แล้วครับนมคุณตามาจะเกี่ยวหญ้าครับ เอาอีกบ่เอาอีกบ่ฮะ ติดใจครับติดใจ ติดใจรสชาติความหวาน ครับ แล้วก็กินอิ่มเดินหนีเลยครับ จะมาเอาอีกวะ เอาอีกนะเอาอีกแล้ว อืม อืม กินเริ่มเริ่มกินเอาแต่น้ำนะครับผม ครับ กินอ้อยเก่งครับกินอ้อยเก่ง อืมอืมเอาอีก เออ เออกินเยอะแล้ว แต่ถ้ากินกล้วยได้เดี๋ยวจะอ้วนกว่านี้อยู่ครับผมน้องไม่ค่อยกินกล้วยนะ จะดูใหญ่กว่านี้ก่อน เอาอีกบ่ เอาอีกบ่อ่ะเลย สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ท้ายแล้วเออ หมดแล้ว หมดแล้วยังไม่อิ่มบ่ ขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องกล้วยหอมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับ นะบนสูงก่อนนะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าบนสูง บ๊ายบายบ๊ายบายบนสูงบนสูง ไอ้บนสูงบนสูงสูงเอ้ยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณมากครับผม อู้